วันนี้เรามีเรื่องราวชาดกเรื่องหนึ่งที่ โอ้โห ต้องบอกว่าทรงพลังมากๆเลยครับ เป็นเรื่องในอดีตชาติของพระพุทธเจ้านะครับ ที่จะทำให้เราได้เห็นกันจัดจะเลยว่า พลังของความเมตตาที่มันบริสุทธิ์จริงๆเนี่ย มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน เป็นเรื่องที่เหมือนจะพิสูจน์ให้เราเห็นเลยว่า ความรักแบบที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นเนี่ย สามารถสร้างปาฏิหาริย์ที่แบบไม่น่าเชื่อได้จริง ๆ นะครับ ขนาดที่ว่าเอาชนะความตายได้เลยทีเดียว เอาละครับ เรามาดำดิ่งสู่โลกของสุวรรณสามไปพร้อม ๆ กันเลย
สัตว์อะไรๆไม่ได้สะดุ้งกลัวเรา แม้เราก็ไม่ได้กลัวสัตว์อะไรๆ เพราะเรามีกำลังเมตตาค้ำจุน เนี่ยแหละครับคำพูดของตัวเอกในเรื่องของเรา สุวรรณสาม แค่ประโยคสั้นๆ ประโยคเดียวเนี่ยนะครับ เผยเห็นแก่นของเรื่องทั้งหมดเลย นั่นก็คือพลังของคำว่าเมตตาครับ ใช่แล้ว ความรัก ความปรารถนาดีแบบที่ไม่หวังอะไรตอบแทนเลย เอาละครับฤาษีผู้ทรงเมตตา แล้วใครกันล่ะ คือคนที่มีพลังเมตตาสูงส่งขนาดนี้ เรามาทำความรู้จักตัวละครเอกของเรากันเลยครับ สุวรรณสามดาบสนมผู้ทรงเมตตา ท่านอาศัยอยู่ในป่านะครับ แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ใช่ป่าธรรมดาทั่วไปนะสิครับ เพราะว่าป่าแห่งนี้เนี่ยมันได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ด้วยพลังแห่งความดีของท่านเอง
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ในป่าแห่งนั้นเนี่ยมีทั้งสิงโต เสือโคร่ง หมี โอ้โห สัตว์ที่เรามองว่าเป็นผู้ล่าที่น่ากลัวใช่ไหมครับ กลับมาอยู่ร่วมกับกวาง กระบือ หมูป่า ได้แบบสงบสุขมากๆ อยู่ร่วมกับสุวรรณสามได้แบบไม่มีใครทำร้ายใครเลย พวกมันทั้งหมดเนี่ยเหมือนสัมผัสได้ถึงไออุ่นแห่งความเมตตาที่แผ่ออกมาจากตัวท่าน จนสัญชาตญาณนักล่า หายไปหมดเลยครับ เป็นภาพที่แบบน่าทึ่งมากจริง
บุตรผู้กตัญญู เอ แล้วพลังเมตตาที่มันมหาศาลขนาดนี้เนี่ย มันมีที่มาที่ไปจากไหนกันนะ ต้องบอกเลยครับว่าก่อนที่สุวรรณสามจะเป็นดาบสที่ยิ่งใหญ่เนี่ย จุดเริ่มต้นของท่านก็คือการเป็นบุตรผู้กตัญญู เรื่องราวทั้งหมดเลยเริ่มต้นจากความรักที่บริสุทธิ์มากๆ ที่ท่านมีต่อพ่อแม่นั่นเองครับ
คือเรื่องของพ่อแม่ท่านเนี่ยนะครับก็น่าสนใจมากเลย ทั้งทูกุลดาบสและปาลิกาดาบสินี เดิมทีท่านจุติมาจากพรหมโลกเลยนะ เรียกว่าเป็นผู้บริสุทธิ์มากๆ แม้จะถูกจับให้แต่งงานกัน แต่ท่านก็ยังครองพรหมจรรย์แล้วก็ตัดสินใจสละทางโลกเข้าป่าไปบำเพ็ญเพียรด้วยกัน แต่แล้วเรื่องน่าเศร้าก็เกิดขึ้นครับ เมื่อท่านทั้งสองเนี่ยต้องสูญเสียการมองเห็นไปจากพิษของงูที่โกรธเพราะเหงื่อของท่านหยดลงไปโดนตัวมัน น่าเห็นใจจริงๆครับ
และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลย เมื่อสุวรรณสามอายุได้แค่ 16 ปีเท่านั้น ท่านก็ต้องมารับหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มากๆ นั่นก็คือการเป็นทั้งดวงตา เป็นทั้งแขนขา เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพ่อแม่ที่ท่านรักสุดหัวใจนั่นเองครับ เรียกว่าทำทุกอย่างเพื่อดูแลปรนนิบัติท่านทั้งสองเลย และกิจวัตรประจำวันของท่านเป็นยังไงเหรอครับ โอ้โห ทุกๆ เช้าเลยนะ สุวรรณสามจะตื่นมากวาดอาสมให้สะอาดเอี่ยม ไปตักน้ำดื่มน้ำใช้มาเตรียมไว้ แล้วก็ไปหาผลไม้ที่รสชาติดีที่สุดมาให้พ่อกับแม่ได้ฉันก่อนเสมอเลย แล้วที่สำคัญคือจะคอยอยู่ใกล้ๆ ไม่ไปไหนไกลเลยครับ เผื่อว่าพ่อแม่จะต้องการอะไร
นี่แหละครับ ภาพของความกตัญญูที่แท้จริงมันเป็นแบบนี้นี่เอง โศกนาฏกรรมในพงไพร แต่แล้วความสงบสุขที่เคยมีอยู่ในป่าแห่งนี้ ก็กำลังจะถูกทำลายลงครับ เมื่อมีคนคนหนึ่งก้าวเข้ามา เขาคือพระเจ้าปิริยักษ์ กษัตริย์แห่งเมืองพาราณสี ซึ่งเดินทางมาที่นี่ด้วยจุดประสงค์ที่แตกต่างจากสุวรรณสามแบบคนละขั้วเลย และการมาของพระองค์นี่แหละครับ ที่จะนำโศกนาฏกรรมมาสู่ป่าแห่งนี้ โอ้โห นี่คือภาพที่มันตัดกันแบบสุดๆ เลยนะครับ ลองดูสิครับ ฝั่งสุวรรณสามเนี่ยกำลังตักน้ำให้พ่อแม่ด้วยใจที่บริสุทธิ์เปี่ยมไปด้วยเมตตา แต่อีกฝั่งหนึ่งพระเจ้าปิริยักษ์กลับมองมาที่ท่านด้วยความสงสัย มองว่า เอ๊ะ นี่มันตัวอะไรกันแน่ เป็นเทวดาหรือเป็นนาค แล้วก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่เลวร้ายที่สุดครับ นั่นก็คือ ยิงก่อนแล้วค่อยถามทีหลัง โอ้โห บรรยากาศตอนนี้มันตึงเครียดสุดๆ ไปเลยครับ
และแล้ววินาทีนั้นก็มาถึงครับ โศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ลูกศรที่อาบยาพิษไว้ พุ่งเข้าใส่สุวรรณสามอย่างจังเลยครับ ทะลุจากสีข้างขวาไปซ้าย วินาทีนั้นเอง สัตว์ป่าที่เคยอยู่รอบๆตัวท่านอย่างสงบสุข ก็พากันแตกกระเจิง หนีไปด้วยความตกใจสุดขีด
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ สิ่งที่มันน่าทึ่งที่สุดในฉากนี้เนี่ย คือปฏิกิริยาของสุวรรณสามเนี่ยแหละครับ คือเจ็บปางตายขนาดนั้นนะ แต่ท่านกลับไม่โกรธ ไม่ด่าทอ ไม่มีคำแช่งเลยแม้แต่คำเดียว มีแค่คำถามที่สงบนิ่งมากๆว่า ใครกันหนอที่ยิงเรา โห นี่มันเป็นภาวะจิตใจที่สูงส่งเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้จริง ๆ ครับ
ปาฏิหาริย์แห่งสัจจะครับ และจากจุดที่เรียกได้ว่ามืดมนที่สุดของเรื่องนี้เอง พลังแห่งความดีงามทั้งหมดที่สุวรรณสามและพ่อแม่ของท่านได้สั่งสมกันมากำลังจะสำแดงเดชครับกำลังจะก่อให้เกิดปาฏิหาริย์ครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะพลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีได้อย่างไม่น่าเชื่อ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าสัจจกิริยา มันคืออะไรน่ะเหรอครับ มันก็คือการตั้งจิตอธิษฐาน โดยเอาความดีที่เราเคยทำมาเป็นที่ตั้ง เป็นเหมือนคำสัตย์ปฏิญาณนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยทั้งคุณแม่ คุณพ่อ และก็มีเทพธิดาที่อยู่บนเขาคันธมาที่เอ็นดูสุวรรณสามมากๆด้วย ทุกคนต่างพร้อมใจกันตั้งสัตยาธิษฐานครับ โดยอ้างถึงคุณงามความดีที่บริสุทธิ์ของสุวรรณสามเพื่อขอให้ชีวิตของท่านกลับคืนมา
แล้วปาฏิหาริย์ก็บังเกิดจริง ๆ ครับ ในชั่วพริบตาเดียวนะครับ เกิดเรื่องมหัศจรรย์ขึ้นพร้อมกันถึง 4 อย่างเลย 1. สุวรรณสามหายจากพิษร้ายทั้งหมด ร่างกายกลับมาเป็นปกติ 2. ดวงตาของพ่อกับแม่ที่บอดสนิท กลับมามองเห็นได้อีกครั้ง 3. ท้องฟ้าที่กำลังจะมืด กลับสว่างไสวขึ้นมาทันที และ 4. ทุกคนปรากฏตัวกลับไปที่อยู่อาสมด้วยกันอย่างปลอดภัย นี่แหละครับ คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดเลยของพลังแห่งความดีที่สั่งสมมา
เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราได้บทเรียนอะไรจากเรื่องราวของสุวรรณสามบ้าง เพราะเรื่องที่มันน่าอัศจรรย์ขนาดนี้เนี่ย มันไม่ได้จบแค่ปาฏิหาริย์นะครับ แต่มันยังให้บทเรียนที่ล้ำค่ามากๆ ที่ทำให้ท่านกลายเป็นต้นแบบของคุณธรรมมาจนถึงทุกวันนี้เลย
และนี่อาจจะเป็นคุณธรรมที่เรียกว่าสุดยอดที่สุดแล้วครับ คือแทนที่จะโกรธแค้นคนที่ทำร้ายตัวเองเกือบตายนะ สุวรรณสามกลับให้อภัยครับ ไม่แค่นั้นนะ ยังใช้โอกาสนี้สอนพระราชาด้วย ให้โอวาท ให้รู้จักปกครองบ้านเมืองโดยธรรม คือเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการสร้างเรื่องดีๆ ขึ้นมาแทน สุดยอดจริง ๆ ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับบทเรียนสำคัญสำคัญที่เราได้จากเรื่องนี้แล้วน่าจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตได้เลยก็คือ 1. พลังของความเมตตาครับมันเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรได้จริง ๆ 2. คือเรื่องความกตัญญูต่อพ่อแม่ อันนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆ ไม่เคยล้าสมัยเลย และสุดท้ายคือความเข้มแข็งที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากการแก้แค้นนะครับ แต่มันมาจากการให้อภัย ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับเป็นสิ่งที่น่าเอาเป็นแบบอย่าง และลองนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรามากๆเลย เรื่องราวของสุวรรณสามก็สอนให้เรารู้นะครับว่าไม่ว่ายังไงก็ตาม ความดีเนี่ยมีพลังที่ยิ่งใหญ่เสมอจริง ๆ ครับ และในท้ายที่สุดนี้ผมก็ขอส่งต่อจิตแห่งความเมตตานี้ ไปถึงผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขครับ